เพื่อนๆคะนี่อันนี้เป็นผักในสวนนะคะ ที่บีเก็บมานะ เดี๋ยววันนี้บีจะมาทำเมนูนะคะปลาย่างนะคะ แล้วก็กินกับผักที่บีเก็บมานะคะ บีก็จะย่างผักด้วย แล้วก็จะย่างปลานะคะ อันนี้เป็นปลาแช่แข็ง ปลาเนื้อขาวปลาแช่แข็งที่บีซื้อมานะ ตอนนี้ปล่อยให้เขาละลายน้ำแข็งก่อนนะคะ เดี๋ยวให้เขาละลายน้ำแข็งดีๆ แล้วก็เดี๋ยวจะย่างนะคะ ในระหว่างที่บีนะคะรอปลานะให้มันละลายน้ำแข็งค่ะ บีก็จะมาตัดใบโหระพาแล้วก็ใบกะเพราที่บีเก็บมาเมื่อวานนี้นะคะ บีก็จะมาตัดเอาแต่ใบ ส่วนก้านใหญ่ๆบีก็จะเอาออกค่ะ แล้วก็จะล้างทำความสะอาด เพื่อที่จะเอาไปใส่ไว้ในช่องแช่แข็งนะคะ เราก็จะมีนะคะใบโหระพาแล้วก็กะเพรากินตลอดทั้งปีเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นการถนอมอาหารนะ เพราะว่าเรามีเยอะนะคะ เดี๋ยวจะหั่นผักนะคะที่เราเก็บมาจากสวนค่ะ บีจะเอามาย่างนะคะ หั่นผักเรียบร้อยนะคะ ปลาของเราก็ละลายน้ำแข็งเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาเตรียมทำอาหารกันเลยค่ะ อะไรวะ ตีเอาเยอะนะ ปลานะคะก็ได้ละลายน้ำแข็งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ บีเอากระดาษทิชชู่นะคะมาซับไว้ ซับน้ำนะคะ ตอนนี้โอเคแล้วนะ เดี๋ยวบีก็จะโรยแป้งลงไปนะคะ เพื่อเวลาที่เราทอดอะค่ะ มันจะได้ไม่แตก แล้วก็มันจะได้จับตัวกันนะคะ บีจะใส่เนยนะคะลงไป ใส่โรสแมรี่นะคะ เพื่อเพิ่มกลิ่นหอม ใส่พริกไทยค่ะ แล้วก็ใส่เกลือ ตอนนี้อาหารของเรานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาจัดจานกันค่ะ วันนี้นะคะบีก็จะมีปลาย่าง มีผักจากสวนของเรานะคะ ที่เราไปเก็บมาสดๆเลยนะ แล้วก็จะมีข้าวสวยนะคะ คนที่นี่นะคะ เขาก็จะนิยมทานอาหารประเภทเนื้อปลา หรือว่าอาหารประเภทซีฟู้ดทานคู่กับมะนาวค่ะ แต่ว่าวันนี้บีจะเสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ด ตอนนี้แฟนของบีก็เริ่มจะเป็นคนไทยเข้าไปทุกทีแล้วนะคะ เวลาทานอาหารอะไรก็จะต้องมีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะ เพื่อเพิ่มรสชาติค่ะ หลังจากนั้นบีก็จะโรยเกลือโรยพริกไทยค่ะ แล้วก็เสิร์ฟได้เลย
Wieso?
Entweder geht es um eine ganze Menge Geld.
Sie sind doch. Wer sind Sie?
Was?
Wie?
Ja, wo bin ich? Was?
Ich habe keine Ahnung. Vielleicht.
Entschuldigung.
Warnung!
Wir möchten nochmals in aller Deutlichkeit vor dem Gebrauch der Wurzel aus 234 warnen. Diese Zahl kann Ihr Gedächtnis
Zu scheitern. Wirklich? Zeit, anders über Blasenschwäche zu denken. Tina.
Hier ist sie. Welches Getränk besteht aus Wasser, Hopfen und Malz? Vier Antworten vorgegeben.
ทานอาหารคาวเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะมาทำขนมหวานค่ะ ขนมหวานอันนี้ก็ไปซื้อมาจากโฮเฟอร์นะคะ เขาเรียก Germknödel นะคะ แป้งข้างนอกนะมันก็จะคล้ายๆแป้งซาลาเปาค่ะ ส่วนข้างในมันก็จะเป็นไส้นะคะ ก็จะเป็นผลไม้ แล้วแต่เราเลยนะคะ มันจะมีหลากหลายไส้ มันก็จะมี ไส้สตรอเบอรี่นะคะ ไส้ลูกพลัม ลูกพรุน หรือว่าลูกมาริเลนค่ะ แล้วก็จะมีไส้ช็อกโกแลตด้วยนะคะ อันนี้นะคะก็ค่อนข้างที่จะทำง่ายมากๆ เพราะว่าเราซื้อมาเป็นแบบเป็นแพ็คนะคะ หลังจากนั้นค่ะ บีก็จะเอามานึ่งนะคะ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะในการนึ่งนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วบีก็จะเอาเนยนะคะ ใส่ถ้วยลงไปแล้วก็เอาลงไปนึ่งด้วยเพื่อให้เนยละลายค่ะ พอเนยละลายนะคะ เราก็จะมาจัดจานโดยการที่วางขนมนะคะ ไว้นะคะ แล้วก็เอาเนยมาราดข้างบนค่ะ ส่วนที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ มันคือเมล็ดมูนนะคะ ซึ่งมันจะคล้ายๆงานะคะ แล้วก็เขาจะผสมกับน้ำตาลไอซิ่งนะคะ แล้วก็กลิ่นวานิลาค่ะ ขนมอันนี้นะคะก็จะต้องกินตอนร้อนๆอุ่นๆค่ะ รสชาติก็จะออกหวานมันแล้วก็หอมเนย สำหรับคลิปวิดีโอนี้บีก็ต้องขอตัวไปก่อน ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ ที่แวะเข้ามารับชมวิดีโอ ขอบคุณเพื่อนเก่าที่ยังไม่หนีไปไหน และขอบคุณเพื่อนใหม่นะคะที่เข้ามากดติดตาม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งค่ะ เป็นกำลังใจให้กันด้วย และขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ทุกๆกำลังใจที่มีให้กันเสมอมา เอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดี Auf Wiedersehen ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดี Auf Wiedersehen.